สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม มินิเล่น golf battle อีกแล้วนะครับ มา <laughs> วันนี้เราก็จะมาเล่นด่านซากุระนั่นเอง โอเค โอเค ด่านที่สอง โอเค รอบที่สองนะครับ โอเค มา รอบนี้แหละ โอ้ โอ้ย โดยนงเยย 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 เดยเย เดยเย เรียบร้อย รอบที่สอง โอเค อะไร ฮะ รอบนี้ อะไรอะ อย่าตกก็พอ อย่า โอเค โอเค รอบที่สาม รอบที่ 4 นะ โอเค ไปส่อง บี 5 ทบเป็ด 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 รอบที่ 6 รอบที่6อยู่นะครับ ผู้รอบที่6รอบนี้รอบสุดท้าย โอ้โหด่าเขาว่ากูเกลียด เกลียดที่สุดเลย รอบที่7อะไร ไอ้เอ้ย What อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้ยปวดร้อนเลย ไม่8รอบที่8ทางลัด ทางลัดก็มีชีวิตก็ไปตดก็เป็นขี้แตกเธอกระดินบ้าบอนเธอเธอ บ้าบอบีเกบิซิบิกิบิ บีทีกิกูด อ่ะรอบที่2เอ้ยโอเคขึ้นมา โอ้ยหัวร้อนไปเลย โอเค ความหัวร้อนไม่มีสิ้นสุด มา นะรอบที่9ไม่ใช่รอบที่8เนี่ย รอบที่8อันสุดท้าย โอ้โห จะมาเสมอกันอีก วาย โอเครอบที่9 อ่ะ เราจะไป โอเค ปุ๊บ โอ้โหย โอเค โอ้ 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 สุดท้าย รอบที่ 10 รอบสุดท้าย รอบที่ 10 รอบสุดท้าย ปุ่มมือ มา เราจะไปลากยาวอย่างนี้แหละ ยืดตูดมา อี โอเค ทุกคนก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วย บ๊ายบาย ปริง